ไอเทมเด็ดของคนที่มีปัญหาสายตายาวตามอายุนะครับผมอาการสายตายาวตามอายุนะครับเมื่อเราอายุเข้าใกล้ สี่สิบ หรือ สี่สิบ ปีขึ้นไปอ่านหนังสือเล่นมือถือนะครับถ้าไม่ได้ใส่แว่นต้องยืดมือยืดแขนออกไปไกลแบบนี้สายตายาวตามอายุมาเยือนแล้วใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ตัวนี้นะครับแว่นสายตายาวเลนส์สองชั้นนะครับให้ดูนะเลนส์สองชั้นนะครับเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือนะครับตัวนี้ใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยมาเที่ยวแบบนี้นะครับเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเป็นกันแดดเลยใครเห็นก็ว่าเป็นแว่นกันแดดนะครับตัวนี้เป็นแว่นสายตายาวเลนส์สองชั้นครับผม ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากเลยนะครับแต่ข้อจำกัดของเลนส์สองชั้นนะครับมันจะดูจอคอมไม่ชัดเท่านั้นเองนะครับผมโอ้เท่มากเลยนะครับรุ่นนี้ทรงสปอร์ตแล้วก็ขาสปริงด้วยนะยืดหยุ่นใส่สบายใน box set เขายังมีในส่วนของสายคล้องแว่นห้อยคอได้เท่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ห้อยคอให้ดูเลยนะครับเท่มากเลยนะครับตัวนี้นะครับผม จากราคาปกติหลากหลายพันนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรนะครับลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้นะครับผมเหลือแค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทตรงฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์ได้เลยนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบพิมพ์สนใจใต้โพสต์หรือว่ากดจิ้มสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ